อย่างเช่นว่าสิ่งที่เราเตรียมเรื่องของสถานที่เราจะเห็นได้เลยว่าณเวลานี้นะครับ เราก็มีโดมนะครับอย่างที่เรานั่งประชุมตรงนี้นะครับ ก็ทางฝ่ายคณะกรรมการจัดสถาน
วาระที่4เนี่ยเป็นเรื่องการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพิ่มเติมในบางคณะ ก็อย่ามานั่งเฉยๆนะครับที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ เสนอมาในวาระที่4จะตั้งอนุกรรมการเพิ่ม
ทีนี้ ในแต่ละฝ่ายเนี่ย ดิฉันมีความเห็นว่า ขอให้พิจารณาเอง งานก็จัดมาหลายครั้งแล้วเราก็จะรู้ความสามารถของแต่ละคน กรรมการเข้ามาเองตามความสามารถนะคะ บางคน มาบ่นอย่างช่วยนะ มีคนพูดอย่างนี้ค่ะ คนที่ยืนยันได้ก็น้องติ๋มอ่ะน้องติ๋มนะคะ อันนี้ตัวอย่างนะแล้วก็ยังมีน้องๆอีกหลายคนอีกหลายท่านที่คิดว่าถ้าเราได้เข้าไปช่วยงานนี้นะคะว่าเราจะช่วยงานไหนได้แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรารับเรื่องได้ค่ะให้มาแจ้งได้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะทำ เป็น ประกาศขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณ ยังไม่ตั้งวันนี้ก็คือให้คณะกรรมการเห็นชอบก่อนว่าจะมีการตั้งเพิ่ม เห็นชอบในหลักการนี้ก่อนแล้วก็มาแจ้ง
ค่าใช้จ่ายไม่พอใช้จ่ายได้ ก็เลย ญาติโยมก็จึงได้ ลงมติกันว่าเราควรจะจัดให้มากกว่านั้น ดังนั้นจึงขอให้เป็นประกาศของจังหวัดชุมพร จัดงานเป็นเวลาทั้งหมดเนี่ย10 วัน 10 คืนนะครับทีนี้พออย่างนั้นแล้วเวลาขออนุญาตจัดงานผูกพัทธสีมาทางฝ่ายคณะสงฆ์ ซึ่งระเบียบการขออนุญาตจัดงานฝ่ายคณะสงฆ์เนี่ย ถ้า เป็นเวลา 2 วันก็เป็นอำนาจของเจ้าอาวาส3 วันเป็นเจ้าคณะของเป็นอำนาจของเจ้าคณะอำเภอ5 วันเป็นอำนาจของเจ้าคณะจังหวัด7 วันเป็นอำนาจของเจ้าคณะภาค10 วันเป็นอำนาจของเจ้าคณะหนนะครับมากกว่า10 วันเป็นอำนาจของมหาเถรสมาคม ฉะนั้นการดำเนินการเพื่อที่จะขออนุญาตจัดงานสูงมากขึ้นไป ไปขอ สูงขึ้นไปมีความไม่ถนัดแก่ผู้ดำเนินการในการขออนุญาตฉะนั้นอาตมาภาพก็ได้ปรึกษา เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จึงขออนุญาตในระดับจังหวัดก็ได้แค่5 วันแล้วก็ขอรับผิดชอบในส่วนหน้า รับผิดชอบในส่วนหน้าคือก่อนที่จะถึง5 วันนั้นเป็นส่วนรับผิดชอบ เป็นส่วนรับผิดชอบของทางวัดจะต้องรับผิดชอบทั้งหมดไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่30จนไปถึง วันที่1แล้วก็ส่วนหลังตั้งแต่วันที่6จนไปถึงวันที่8ดังนั้นก็ ส่วนที่คณะสงฆ์ได้รับผิดชอบก็คือ5 วัน 5 คืน ส่วนนอกเหนือจากนั้นก็ทางวัดจะต้องรับผิดชอบขอเจริญพรท่าน ผู้เป็นประธานก็คือคุณหลวงวิทยาสุวรรณกิจจากจังหวัดชุมพรได้รับทราบขอเจริญพรครับ
เจ้าคณะจังหวัดนั้นมีอำนาจแค่5 วัน นะครับก็เป็นปัญหาเรื่องการขอลงไปเจ้าคณะภาค นะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนตรงนี้ก็อาจจะ หาวิธีก็คือ การจัดงานเนี่ยอยู่ใน1-5แต่ว่ามันมีส่วนที่ขยาย ออกไป นะครับก็ เหมือนกับ ทางที่ท่านอาจารย์จุลได้กล่าวนะครับ ขอเชิญครับคุณคิดต่อ
ครับผมคือ เราประชุมครั้งแรกนะครับวันที่ 20 พฤษภาคมครับพ.ศ. 2566 ครับผม แล้วก็อย่าง 16 ครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราได้ คณะกรรมการนะครับได้ เอาวาระเข้าประชุมว่าเราจะกำหนดนะครับให้ประชุม เตรียมความพร้อมจัดงานพัทธสีมานี่ครับทุกวันที่ 16 ครับผม การวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะครับก็ได้มีดำเนินการการประชุมมีความกับการแบ่งแยกคณะทำงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็สรุปผลให้เห็นเป็นเชิงประจักษ์ว่า